โอ้ มันล่างอยู่ลอยอยู่ นี่ลากไปนะ เรียบร้อย ภูมิกับสาวท่อมีผู้ย่านงูเลย ฮะ
จะหมดลง
เอาครับ ทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะ ตอนนี้ล่ะยามเช้าๆ เฮาก็ออกไปนาคือเก่าทุกคนเด้ คือว่างดขึ้นป่าก่อนทุกคนเด้ ช่วงนี้นะพายุเข้ามานะ เบิ่งข่าวก็พายุเข้ามาก็คือขึ้นป่าก็ย้านเด้ มันย้านลมย้านพายุเด้ ก็เลยพักนะทุกคนเด้ ให้วิดพายุก้อนนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยขึ้นนะ เบิ่งดีกว่าทุกคนเด้ ตกคู่มื้อฝนนี่ น้ำห้วยนี่ไหลวึ่นๆ เลย เราจะไปเบิ่งเขาเจ้าตึกกันจะลุงผัดมันอยู่ข้างๆ เทิงกันทุกคนนะ มันหกนะ เลาะป่านี่ขึ้นไปเขาเคยตึกได้นะ เสียงเขาแซวๆ อยู่เทิงฮะ ตึกจะลุงนะ โขข้ามแม่น้ำก็ทุกคน <laughs> เอารถทั้งรถทั้งคนนี่เที่ยวน้ำกันนี่เลยนะ ตอนยังน้อยเชียว โอ้ย พากันอาบน้ำโตนโคนี่แม่นของพ่อดามทุกคนเลย แต่เดี๋ยวนี้ย่าแล้ว ย่ามีแล้วทุกคน ไปมื้อนี้ก็มีบ่าวภูมิ สาวมีไส้ไปนานำมื้อนี้ โธ่ บ่าวภูมิได้ขนมกับสาวทอนะ สบายดีบ่าวภูมิ
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็มานา มาหาป้านคันนานี่ละ
มาหาป้านคันนา คักแน่ มีป้านเสียมาเกาะให้นะ สาวมีไส้เด้
สบายดี มื้อนี้เฮาก็ไปนา ไปที่นานำกันเด้อพี่น้อง มื้อนี้สบายดี
โอ้ พากันได้ของกินเพื่อมันเป็นตาแซ่บเด้ มีปันกันกินเพื่อมีได้แหละเนาะ
ได้ผู้ละถุงเลย
ว้า เฮามีได้เลย
<laughs>
ไปทุกคนเลย ขี่รถจักรไปได้ คือไปมื้อนี้กันทุกคนเลย เฮาพาอันบ่าวภูมินี่ บ่าวภูมินี่เป็นลูกของอ้ายทุกคนเลย ลูกของอ้าย อันนี้เนี่ย อันแบบลูกในบ่าวนะ ลูกอ้ายทุกคนเลย บ่าวภูมินี่ อันนี้ก็เป็นลูกอ้ายคือกัน อันนี้ก็ แต่ว่าคนละพ่อคนละแม่ได้ มีแม่นนั่น ขึ้นรถมีได้วะ เอาขึ้น สิเลอ โอ้ อันผู้หนึ่งขึ้น อันนั้น ได้บ่ได้บ่ แน่ไป เดี๋ยวกะสีอ้อเดินทางทุกคนเลยขี้งอน้ำเดินทางนี้มันหลายนะ ไป
ไปไป
ไปไหม
ผู้เจ้านี่
<laughs> ไปลุยเลยทุกคนในวันนี้นะทางทุกคนเลยบ่ฮู้ว่าเสียวรถจักรไปได้หรือบ่เนี่ย รถจักรใต้ก็จักรแล้วนี่ โอ้น้ำหลายกว่าหมู่บ้านนี้นะ โอ้ น้ำนี่ทุกคนเลย นะ เขา เริ่มเห็นนะ กลับไปเอาเกิบซามิไส้ทุกคนเลย เกิบซามิไส้เฮ แป๊บมันฟู่น้ำทุกคนเลยรถฟู่น้ำนะเกิบเป็นไหลอ่ะนะ โอ้ย ตอนนี้ห้ามไปฮอดคนแล้วนะทุกคนเลย น่าจะโอเคแล้วแบบนี้นะ โอ้ยผู้ได้ศพเกิบมีแน่นะ ลงเขาแค่กินนี้นะแค่ลายปะนี้
นะใช่อยู่ห้อง
เอา ศพเกิบก็มีชื่อเบิ้งยังพอแล้วมันจึงเฮนะ
ห้องเฉย
เป็นไหม การจะกินก็ได้ ฟากันกินน้ำทางแล้ววันนี้นะ
เอาทานเนี่ย
ตกน้ำนี่นะ ศพเกิบก็มีชื่อเบิ้ง โอ้เป็นผู้สาวผู้เป็นนั่นนะ มีผู้ว่ามักอยู่บ่บ่ผู้มักอยู่บ่
บอ
บ่มัก
ก็เฮโบมัก
ปะโถ เกิบเฮบ่มัก <laughs> ไปดูว่าได้เดินทางต่อวันนี้ แถวนี้นี่จะเป็นเข้าหน้าว่านหน้ายอดเขาเจ้าทุกคนเลยของชาวบ้านเขานะ มันเป็นไฮใหญ่นะทุกคนเลยไฮขึ้นไปพูดเลยนะไฮนี่นะไฮใหญ่นะ อันนี้กาหน้ายอดทุกคนเลย โซนลายนี้หน้ายอดแถวนี้นะมันจะหญ้ามีเลยทุกคนเลยแต่ก็โอเคอยู่นะ นี่นะก่อแตะก่อใหญ่หมดละหน้ายอดเขาเจ้าจนหมดนี้นะ เดี๋ยวไปเบิ้งหน้าดำกับหน้ายอดตัวใดงามกว่ากัน เอางูเฮ้ยนะลังลิลิตไปแล้ว งูน้อย โอ้ทางทุกคนเอ้ยเบามืน ทางไปหน้านี่โคตรแจ่มเลยวะ ว่าทางไปป่านะ เพื่อเรื่องงมกบหน่อยได้ ฮะ
เอา
โอ้โตลงนี้แซ่บๆทุกคนนะ จักมันอยู่ในได้โตลงไปแล้วนะ มันได้บ่ตัวหนึ่งนี่นะ กบตัวใหญ่ใช่ไหมเห็นโตลงเมื่อกี้นี่
ต้องเห็นมันดอง
แม่นบ่เคยเห็นไหม
กบง่ายนะ
อี นั่นทุกคนเลย กบน้อยนี่มีท่านเยอะไปเลยนะฮะนะ เขาเห็นตัวนึงนะตัวใหญ่ใช่ไหมตัวเป็นซ้ำสามนิ้วนี่แหละดอกตัวนี้แต่ว่ามันบ่เห็นเห็นแต่ตัวน้อยนะเขาบ่ได้เอามันได้ตัวน้อยเฉยปล่อยมัน ว่าจะงมมันตัวใหญ่นะทุกคนมันตัวใหญ่ตัวนึงเห็นดอกมาตะป้า ผมลงเลยไปบ่เห็นชับไปนะ มีตัวน้อยเฮากะได้ยางได้ทุกคนมันนี้นะเพราะว่ารถนะไปบ่ฮอดนะ เด็กหน้าเฮาก็อยู่ฟ้าพูนแล้วนะ ดอนไม้เป็นดอกตัวนั้นพูนแล้ว ล้มเด้อล้มเด้อ สามไส้กับปลาพุ่มก็เต้นก้อนละ เอาหน้าป่านะ โอ้ป่าน้อยที่มันไหลทุกคนนะ
ว่าป่า
อย่าไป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 ล้มฮะนะคอยเด้อโอ้ปลาเข็งปลาเข็งปลาเข็ง อ้าวลงนะ
เขาก็เห็นในปากแข็งน้อยนะ
หีบลงหีบลงไป ปลาเข็งหน้าจะขึ้น ฮะ
ปะคอ
อย่ามันหีบลงหีบลงไปไปไปอย่าไป
คอน้อย
ปลาเข็งน้อยปลาคอน้อยจะขึ้นเมืองทุกคนเลย เฮ็ดเพื่อนนะ
มาพุ่งเก็บพ่อนม
ตกละ
เออตกแล้วเอา
อันนี้สิเป็นหน้าดำทุกคนสังเกตได้ง่ายๆเลยนะแตกต่างกันหลายกับข้าวหน้าว่านนี่ เพราะว่าแถวนี้นี่เขาเจ้านิยมดำเอานะทุกคนนี่ อันนี้ข้าวหน้าดำได้ข้าวหน้าว่านนี่โอ้ย มันบ่เหมาะกับแถวนี้ทุกคนเลยว่าแล้วกะเพราะว่ามันเขาเจ้าบ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่ยาไปเลยหายาเด้ เขาก็เลยใส่ดำเอามันจังบ่เกิดเป็นมีหญ้ามีไปเลย งามได้เฮ้ยเลิกอะ กำปะรูปลึดเลยนะเข้าแถวนี้เนี่ย ล้วนแต่บ่ได้ใช้ปุ๋ยบ่ได้ใช้เคมีทุกคนเนี่ยใช้แต่ฝุ่นขี้โง่ฝุ่นเนี่ยขี้สัตว์นั่นแหละทุกคนขี้แบ้ขี้โง่ควายนี่นะ มันก็เลยเฮ็ดให้เข้านี่เขียวงามนะ แต่ละปีแต่ละปีมากอะดินก็จะมันจะบ่เสทุกคนเนี่ยเพราะว่า ถ้าเราเคยใช้ปุ๋ยแล้วดินเนี่ยมันอาจสิยามทุกคนเนี่ยถ้าเราบ่ซื้อปีนึงมันก็ ผลผลิตที่ได้รับมันก็จะลดผ่อนลงมานะ มันจะเป็นแบบนั้นทุกคนเลย
รักจุ่มนั่น
โอ้เต้นแข่งกัน เอาฮอดเทงแล้วทุกคนเลย บ่ไล่มาก่อนเนี่ยจะเป็นเพิ่นเบิ่งควายแล้วบ่
เป็นไก่ดับ
สามีใช่มากอ่ะ อันหนไม้เข้ามาหกที่ล้างนะเอ็ดดินเอ็ดไปเลยเอาบ่ภูมิได้โอ้ บ่ไล่นี่จักเป็นเพิ่นไปเบิ่งควายบ่ทุกคนเลยแต่ว่าบ่เห็นเด้ จักเพิ่นไปนั่นนะ มากอะบ่เห็นเพิ่นเลยนะ เดี๋ยวจึงน้อยสิลงไปหาเล่เบิ่งน้ำไห้น้ำหน้าทุกคนเลย มาหาอัดน้ำไห้น้ำหน้าได้หาเบิ่งคันหน้าหาดได้ ฮะ พี่เลอเพิ่บ่ไล่ปะ ฟูจักบ่ไล่เห็นเพิ่นเอิ้นสาวมีชายกับสาวท้อไปนะเพิ่นมาหาควาย พี่เลอ พี่เลอบ่ไล่เห็นงูทุกคนเลยเบิ่งก่อน พี่เลออย่าเอาเคอได้ล่างูพี่เลอ
น่าไปพูดแล้ว
งูพี่เลอ
จักกูสลิงมั้ย
โอ้งูสลิงทุกคนนั่นล่างลอยๆอยู่ นี่ลากไปละ
รับมารับมา
ลัดเลยลัดเลยลัดเลย ไปเชื่อละ
เอาเฮ้ยสงวนเม็ด
เอาไม้มาเอาไม้มา
ครบเลยนั่น
โอ้ยไปเลยไปเลยเลย คุบเอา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 งูสลิง เรียบร้อยทุกคน ว่ายว่ายอยู่โผล่มันจะต่อ
เอาเขาเอาย่าน
เรียบร้อยโย สามีใช่ มาเพื่อสิกากาบนี่นะมามามา กากาบบ่ กาบอกดูเอากากาบบ่ โอ้ โอ้ มาแล้วทุกคนเลยมาแล้ว
บ่ใช่น้อย บ่ใช่น้อยมีกาครับ
มาเถอะเชอะ
มาแต่เบิ่งควาย
มึงควาย
เบิ่งควายมาประเทศ
งานระบาดมัน
ยัดแล้ว
มึงเห็นเชื่อทมิน
เห็นมาแต่ภูนี่ลัดมานี่มันจะไปภูนะมั้ยอย่าเข้าป่า
ผมมาแต่ก่อบงเลยทุกคนเลย เด้ เหล้านี่น้อยนี่นะงูอันนี้หลายทุกคนงูสลิงกับงูนะ
กูสิงหน้า
งูสิงเซอร์งูสิงหน้านะเขาเห็นนี่ตัวใหญ่เลยเห็นก้อนๆนี่ จับตัวเป็นๆเลยทุกคนเลยนี่ก็นะ ตัว ถือ เพื่อสิกลับเฮาสิกลับโหมันเด้อ เกาะมันแน่ เรียบร้อยทุกคนตัวบ่ใหญ่ไปเลยนะ
พอดีต้มฟาง
พอดี พอดีต้มซอสเลยทุกคนเลย นะ ตัวบ่ค่อยใหญ่ไปเลยนะ นี่ แต่ก็โอเคได้ทุกคนนะสำนี้ โอ้ กากาบ่ตัวเคยกินบ่
ป้านะ เคยกิน
ฮะ
ก๊ากก๊ากข้าวก๊ากก๊าก
เคยกินเพื่อได้เคยกินนะ โธ่บ่ภูมิกับสาวท้อมีผู้จานงูเลย ฮะ ยามันตอดบ่ งูนี่มันมีพิษงูนี่ โอ้บ่ไล่มาแล้วทุกคนมีนะ
มาแต่เบิ่งควายกับมาน
ไป เออไปได้นั้นบ่ โง่ได้สักเห็นครบบ่
ครบแล้ว ควายตัวนึงเป็นสองก้อน
เป็นบ้านอะไร คือบ่ไล่นี่ขึ้นเบิ่งควายทุกคนเลยเพิ่นนั่นมาแต่เช้าๆพุ่นนะเมื่อวานนี้ก็เพิ่นมาก่อนนะ นี่ก็เพิ่นมาก่อนแล้วเพิ่นเบิ่งควายลงมาผัดเห็นงูนำทางเอิ้นเฮา เพิ่นมีกล้ากลับนะเพิ่นนี่
เคยกัด
เห็นเอาไม้จะตีเอายอดชื่อมีตี ฮะถือเมื่อปะนี้เด้อ สาวไม่ใช่ โคตรตึงเลยทุกคนมีย่านงูนะเอามาพันเสือข้อเสยอยู่อ๋อไหมเลือดมันทื่อได้โอ้ย เพื่อละพาดเสือข้อ อ๋อเอาไปไว้ไป
เอาไว้เชื่อ
นะเอาไปปะไว้กอกว่าหญ้าฮะ เออ ข้าวหน้านี่งามเลยทุกคนเลย ปีนี้งามสุดยอดเลยข้าวหน้านี่ ก่อแต่ก่อบางง่ายบางใหญ่เลยนะบ่มีหญ้าเลยหญ้าขึ้นบ่ได้เลยนะปีนี้นะ เห็นบ่ล่ะ โอ้น่าดกสลานอยู่ทุกคนเลย น้ำมาคีบนี่ แต่ว่ามันท่านได้ตึงนะจูนี้นะ นี่ โน่นนี่นะ ตกเท่าไรกกเท่านี้นะ กกนั้นแล้วเคยชุกกันนะโอ้ตาตี้แล้วโน่นบักใหญ่เนอะ ชุกแล้วได้นี่นะ อ๋อทุกคนเลยเดี๋ยวสิปิดเอามือบ่มนะจึงน้อยมันสิลดนะ
บ้าวตัวนั้นเด้ซะ
สิเลิก
ตัวนั้นในหลุมนะ
นี่ทุกคน แนวนี้นะครับปิดเอามือบ่มไว้ประมาณ2
คือเลย
คืนมันก็สุกละถือเอา
หน้าตัวนั้นเด้ซะ
เออสิปิดให้โอ้
สุกปะ
สุก ฮะ
นี่มีชู หน้าตามตี สุกปะ มันจะง่ายเนื้อ
ของเฮาหน่อย ผู้ใหญ่เด้ ผู้ใหญ่หน่อยใหญ่
สุกปะ
โอ้ยทุกคนเลย หน่วยบักใหญ่เนี่ย ทุกคนเลยหน่วยบักใหญ่บักใหญ่เลยนะ แต่ว่ามะเคบนี่นะเฮาหาปิดเอาแต่หน่วยตึงๆนะ อ่ะเถาะ เบิ่งเฮาเห็นนี่แล้วหน่วยหนึ่งเจ้าบัดสุกก็มีจักได้หน่อย นะตุลานโอ้ไก่สิสุกแล้วสิปิดเอามือบ่มนั้นทุกคนเลยเพราะว่ามันล้นคันปลาไว้อยู่ในกกเนี่ย นะหน่อยนี่ก็ อ๋อ กกไม้ใหญ่ตัวนี้ทุกคนเลย ผมเย็น เป็นเพลงหางแล้วตัวนี้ ปีละมานี่ว่าซีเอสหางเฟิงทุกคนเนี่ยปั้นเฟิงขึ้นไปนี่นะ แล้วเอาเฟิงขึ้นไปไว้นี่
ลูกเอาลูกควาย
เดี๋ยวมาเอาใบมะขามอ่อนไปใส่ต้ม งูสิง กินง่ายนะทุกคนไหม เยอะเข้าละ อันลานน้อยเขาพากันเยอะเข้าละ มีอย่างมาละ นะ
เอาไม่แป้ง
ไฟกับติดแล้วทุกคนเลยเดี๋ยวสิมาเอ็ดคู่งูต้มนะวันนี้ ต้มส้มเอาได้วันนี้นะ เมื่อวานนี้ได้กินแล่นมื้อนี้ได้กินงูทุกคนเลย มาหน้าก็ซ้ำอยู่ป่าละ
ตกใจ เครื่องบินแล้วนะ เครื่องบินเขาได้ยังไง เอ็ดมาแล้วเหรอ เป็นรีวิวแล้วมั้ง
ลุ่มหงายทุกคนเลย ลุ่มเกตมันอ้อนี่ งูตัวผู้นะ
เขาก็ปลูกเครื่องบินแล้ว
งูตัวผู้นี่มันจะบ่ใหญ่สำงูตัวแม่ได้ เดี๋ยวซ้ำนี้นะมันเยอะเมดโซดแล้วงูตัวผู้นะทุกคนเลย
โอ้เครื่องบินเครื่องบิน
งูตัวแม่นะตัวใหญ่ได้
ตรงเราค่ะตรงเราค่ะ
โอเคนะทุกคนเลยหน้าสีพ่อนะ เดี๋ยวไปเจาะอยู่ช่างนี่นะ โอ้ใส่แล้วน้ำนะเนาะ
เย้ ฮะสัญญา ว้าวไว้บ่เนี่ย บ่ ไว้ บ่ไว้สิ ไว้ก็ ตู้ตู้กูเลย ฮีโร่ค่ะ ฮีโร่เด้อ เขาเป็นอีอันนั้นเลยบู เป็นอี ตู บักอันนั้นนี่มันจะเห็น
อืม ขีดแตก ฟักเป็นทอนเรียบร้อยทุกคนเลย เดี๋ยวสี ขึ้นไปเอาหม้อลงมาค้าง แล้วก็เอาอันนี้ลงตำหลังนะ มีใบมะขามพร้อมทุกคนเลย พึกเชื่อนะ อ่ะคนเลยชีเชื่องูเลยนะ มาทุกคนเลย เดี๋ยวใส่ผักกะเพราแล้วก็ ใบมะเขือเพิ่มความหอม ที่เมื่อกี้ตำเจียวบีคักๆเลยทุกคนเลย จังแซ่บนะ เดี๋ยวก็สิโป่งก้อนมัน โอ้ ไม่ได้กินได้วันนี้ ไปเอาหุ้นได้เมื่อกี้นะ มาทุกคนเลย
Using
ตักก่อนนะให้บอลไล่ตำแจ่ว
be my
ตักหมดบาทเดียวเลยได้
เอ
เดี๋ยวมะนาวใส่
ต้มส้มเอามานี้นะ
เดี๋ยวมะนาวใส่ตะเกียบก่อน
บ่ภูมิบายที่ป้าเอง
มีเชือกย่ามีเชือกย่ามานานนะ
เชื่อดิ
เชือกบี
โอเคเนาะ
ไปคนเลย สุกระบาดนี่ โอ้น้ำเฮียหมดแล้วไปทานกิน
จวดพี่น้องจวด
ข้าวกับสองห่อ ถ้าไม่ใช่กับบอกพุ่มทางเล่โบ้งทางเล่เพื่อ
เยอะข้าวแห้งนะ
ใจเย็นเด้อเป้าก่อนได้หอนปะนะ ทุกคนเลยมาเริ่มเลยกินข้าวมันรุมหลาน ป้าเขามา อยู่หน้าพี่
อยู่เฮือนแล้วแอลซื้อขนมตัวนะ
อยู่เฮิร์เลยเยอะแต่ขนมเนาะ มาหน้าพี่มาหน้าคู่มือเด้อบัดนี้มาหน้าเลยเยอะ เยอะเข้านะ ตกทุกคน ผู้นึงเอาก้อนเถอะ
ใช่จะ ทำใช่จำแจ้วะ
เฮ้ยแซ่บทุกคนงุ่ม แซ่บป่ะพุ่ม
ซับ
แซ่บ หันทะบงแซ่บ ฮะลูก
ฮ้อนฮ้อน
โอ้ สุดยอด
ซับ
ทำไม่ใช่เลย
ขอจับหน่อยเถอะ ไม่อยากเขา
กุยเจียวบีคมๆทุกคน ซุยกินพรมฮ้อนแซ่บ
น้ำกบเลย
แซ่บ โทษน้ำไหม
น้ำกบ กินผัก ยูสอง จะหมดแล้ว หืม
กินลึกแท้เต็มโบงแท้สาวใช่ โต แซ่บๆบ่ มาหน้านะฮะ
แซ่บแซ่บ
แน่อยู่เฮิร์นแล้วกินแต่ข้าวนมเลยนะกินข้าวมีแซ่บ โอเคทุกคนเลย ตอนนี้กากินข้าวกินน้ำก็อิ่มแล้วนะ เดี๋ยวก็สิได้พักผ่อนก่อนจริงๆน้อยนะ แต่คลิปนี้ก็สิได้ฝากกันสำหรับนี้ก่อนทุกคนเลยขอขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้นะเดี๋ยวคลิปหน้าคลิปหน้าพบพอเดี๋ยวไม่คือเก้าทุกคนเอ้ย บายกองได้ไหม ไหนเลิกคำเว้านะ
มื้อนี้เราก็ได้จบคลิป ฟังซ้ำนี้แหละ มื้อนี้เราก็ปิดเทอม มื้อนี้แหละ
ชาวนี้ละ ว้าวเลยเข้าใจโอ้ สะท้อปิดคลิปปิดเป็นโอ้ยบอกพูดมันใช่มาปิดมึงดูซะ ปิดมึงดู เอาแบบล่าพี่น้องไปนะตัวล่าไปเลยเอา ล่ามึงดูเฮ็ด
ตามดูเอาเลย เอาเลย
เอามื้อนี้เฮาการสีคอจบไว้ซ้ำนี้ก่อนมาลุงดูนะ
เอาอีกอ่ะ
อ่ะแล้ว